สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยนะคะ คลิปนี้ก็จะชวนเพื่อนๆมาตัดต้นถั่วฝักยาวนะคะ ก็จะมีถั่วฝักยาวบางบางช่อนะคะ ที่เขาออกมาแล้วนะ เนี่ยอย่างอันนี้ใหญ่มากๆค่ะ อ้วนเลยนะคะ มองดูอย่างนี้เหมือนว่าเขาฝ่อแต่จริงๆแล้วคือไม่ได้ฝ่อค่ะทุกคน หักให้ดู นี่ กรอบมากๆค่ะทุกคน ไม่ได้ฝ่อเลยนะคะ อ้วนมาก ใหญ่แบบเกือบเท่านิ้วชี้แต่เลยอะค่ะ วันนี้เราก็จะมาตัดถั่วฝักยาวนะคะ เก็บถั่วฝักยาวไปกินกันค่ะ ก็จะตัดได้บางช่อเท่านั้นนะคะ เพราะว่าเขาโตไม่พร้อมกัน มาพาเพื่อนๆเก็บถั่วฝักยาวบ้างนะคะ เดี๋ยวปลูกพาปลูกแล้วเดี๋ยวไม่พาเก็บเดี๋ยวเพื่อนๆจะบ่นเอา <laughs> อันนี้ก็ยังเล็กอยู่นะคะ นี่ขดขดม้วนม้วนอยู่ค่ะ อันนี้ยังเล็กอยู่นะคะเนี่ย นี่ค่ะทุกคน ถั่วฝักยาว โอ้โห ขาวๆอวบๆเลย น่ากินจังเลย ทางนี้สั้นๆค่ะทุกคน ก็เอามาด้วยนะ กินได้ค่ะ ก็จะมีลูกสวยบ้างไม่สวยบ้าง ปนๆกันไปค่ะ อันนี้ก็สั้นหน่อยนะคะ ไม่ค่อยยาวค่ะ เนี่ยเท่านี้เอง แล้วก็ทางนี้ยาวหน่อยค่ะทุกคน ว้าว ยาวแล้วก็อ้วนด้วย อวบด้วย อึบ เอาละค่ะ และนี้ก็เป็นถั่วฝักยาวที่เราเก็บได้ในวันนี้นะคะ หนึ่งกำมือพอดีเลยค่ะ นี่ค่ะ ก็จะมียาวมีตรงมีขดมีงอปนๆกันไปนะคะทุกคน นี่เก็บถั่วฝักยาวค่ะ ที่ปลูกเองนะคะ ยังมีอีกหลายฝักเลยนะคะ ที่เขาเพิ่งจะเล็กๆอยู่นะ เดี๋ยวเราก็ค่อยๆเก็บกินกันไปค่ะ เอาละค่ะ คลิปนี้ก็เท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ กรอบๆเลยค่ะ